วันนี้แหละต้องเป็นวันของกู สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง channel Magister Game อีกครั้งนะฮะ ในวันนี้เราก็ยังอยู่เกม FIFA Online 3 อยู่นะครับ แต่วันนี้ผมก็นะ จะมาตีบวกสลาตันอิบราฮิโมวิช นะครับ ก็นี่นะฮะ คริสเตียโนโรนัลโดคลิปที่แล้วยังหลอกหลอนผมเลย <laughs> ยังอยู่ในหัวผมไม่เลยฮะ เอ้ยไม่เป็นไร เรามาเริ่มใหม่นะครับ ก็เนี่ยแหละ ถ้ามึงติดนะตั้น ขอให้ติดเถอะ ถ้ามึงติดนะคือ โอเค โรนลโดกูเดี๋ยวกูจะลืมเลย กูจะแบบ เออ นะ เรามาเริ่มกันใหม่ดีกว่านะครับ มา แต่เขาบอกว่า อะไรนะ การตีบวกตัวอย่างเงี้ย แบบระดับอย่างเงี้ย มันต้องมีตัวสังเวยใช่ไหม เขาเรียกบูชายันใช่ไหม ตัวสังเวยฮะ ซึ่งมันก็เกี่ยวเปล่าผมก็ไม่รู้นะ มันมีผลกระทบเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่ามาเพื่อความสบายใจนะฮะ ไม่เป็นไร ก็ผมก็ซื้อมาแล้วนะฮะ เพื่อความสบายใจนะครับ มา เราก็มาตีตัวสังเวยก่อนดีกว่านะ ก่อนจะไปงานใหญ่กับสลาตันครับ มา นี่สังเวยของเซลแล้วครับ <coughs> แตก เออ อ่า สังเวยนะฮะ กูคืนถือว่าไม่นับนะ กูคืนถือว่าไม่นับนะ อ้าว กูคืนแตกอีก เวลา โอเค เยี่ยมเยี่ยม สวย สวยงาม ผมจะมาสองเวยสักสองตัวนะ สองตัว สองตัว สองตัวนี้ถือว่าดีไหม ถือว่าโอเคไหม กำลังดีเนาะ ผมก็ไม่รู้ว่าปกติเขาตีตัวนี้ต้องสังเวยไปกี่ตัวนะฮะ ต้องสังเวยไปกี่ตัว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ผม ผมเอาสองสองสองตัวแล้วกัน สองตัวง่ายๆดีครับ สองตัวแล้วกัน มา สองตัวฮะ แตกไป เชี่ย แตกสิว่า แตกเนี่ย แตกแน่นอน สามหนึ่งเนี่ย แตกไป เออ มา เอาแล้วครับ สลาตัน ถือว่า เออ ผมต้องบอกไว้ก่อนนะ ถือว่า เป็น ผมจะทำเป็นซีรีส์นะฮะ สลาตันเดอะซีรีส์ เลยนะครับ ถ้าสมมติถ้ามันติด ผมก็จะตีต่อ ถ้ามันติดนี่คือติดเป็นบวกสี่ใช่ไหมฮะ ผมก็จะตีต่อเป็นบวกห้า ซึ่งผมก็จะที่สุดที่บวกห้านี่แหละ ถ้าติดบวกห้าผมก็ไม่ตีแล้ว นะ ก็เป็นซีรีส์ไปนะฮะ ก็แต่ถ้าแตกซีรีส์ก็จบครับ <laughs> นะ แม่งมีโอกาสจบมากเลย <laughs> โอ้ย สองบวกเอ้ยสามบวกสองฮะกูหวังติดเลยคือง่ายกูหวังติดเลย แต่เดี๋ยวก่อนฮะ เตรียมมาฮะผม นี่ เสื้อปารีสครับ อ่ามา กูใส่เลยเอ้ กูใส่เลย มา ใส่เงี้ยเอามาเงี้ยมา ติดเนี่ย เนี่ยสลาตัน มึงเห็นไหมตั้น เนี่ย นี่กูใส่เสื้อทีมมึงนะเว้ย มึงต้องติดที่กูนะ เนี่ยจูบตาสโมสรด้วยติดให้กูนะขอร้องแหละมาตั้น ตั้นตั้นนี่ไอ้เหี้ยตั้นเอ้ยติดเถอะตั้นติดเถอะ โอ้ยตั้น ต้องนับนับกี่ทีดีอะ นับสักเนี่ยนับสี่ก็ได้ว่าอ่าสี่สี่สี่ มาครับนับสี่ครั้งนะฮะ ตั้น
See, my eyebrows are even black.
หนึ่ง ตั้น
Have my aunt put it on. Makeup.
สองโอ้ย จัน
Yeah, it's not really dyed, the eyebrows aren't.
สามตั้น
Yeah, I like these. I was listening to dubstep
สี่ ไปแล้วครับ ตั้น
before a lot of you were wearing diapers, alright?
ไม่กล้าดูอ่ะปิดตาก่อน
Which means before you were born.
เฮ้ ยเป็นไงบ้างอะ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง อีกแล้วแม่งอีกแล้ว เฮียตั้น ไอ้ตั้นเอ้ย เอาละครับ นะฮะซาตันเดอะซีรีส์ ก็ ไปตั้งแต่ <coughs> ไปตั้งแต่ซีรีส์แรกๆ กูคิดว่ามึงจะอยู่กับกูนานๆเนี่ย มึงมึงไปเร็วมาก เอาละครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับถ้าใคร ชอบก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ เพื่อปลอบใจผม นะครับ ก็ ถ้า อยากรู้ว่า ซีรีส์ต่อไปเป็นตัวอะไรนะฮะก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีซีรีส์ตัวต่อไป นะแน่นอนนะแน่นอน ต้องขอเวลาทำใจก่อน <laughs> อยากจะร้องไห้ ครับสำหรับวันนี้ก็ Magister Game ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ